คุณผู้ชมครับปัจจุบันวงการแข่งรถในเมืองไทยนั้นเปิดกว้างสำหรับผู้หญิงมากขึ้นนะคะและมีนักแข่งหญิงไม่น้อยค่ะที่ประสบความสำเร็จกับเส้นทางนี้นะคะล่าสุดในการแข่งขัน Thailand Super Series 2016 สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นมีนักแข่งสาวสวยน่าจับตามองอย่างมากติดตามได้จากรายงานค่ะ
การได้โชว์ลีลาเข้าโค้ง เข้าเกียร์ หักพวงมาลัย และเหยียบคันเร่งในสนามได้อย่างอิสระ ทำให้มีหนุ่มสาวไม่น้อย ที่หลงใหลเสน่ห์ในกีฬาแข่งรถ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ น้องแคท ณัฐนิต ลีวัฒนาวรากุล นักแข่งสาววัย 23 ปีจากทีมโมรินเรซซิ่งทีม ที่ชื่นชอบและตัดสินใจเล่นกีฬาแห่งความเร็วนี้ตั้งแต่อายุ 19 ปี โดยเริ่มแข่งรายการแรกในปี 2556 จากนั้นในปี 2558 เธอได้รับโอกาสสำคัญเข้าแข่งขันรายการใหญ่อย่าง Thailand Super Series เป็นปีแรกในประเภท Production Class C โดยทำการแข่งขันร่วมกับผู้ชาย ซึ่งน้องแคทก็สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองได้ตั้งแต่ปีแรก เมื่อสามารถคว้าแชมป์คลาส C มาครอง ก่อนจะขยับขึ้นมาเล่นในคลาส B ในปีนี้ เพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าผู้หญิงก็มีความสามารถไม่แพ้ผู้ชาย
คือแคทอ่ะคุณพ่อเขาเคยแข่งโกคาร์ทใช่ป่ะคะแคทเด็กๆก็อยากจะแข่งบ้างอยากจะขับบ้างอะไรเงี้ยพอโตมาก็เลยเหมือนว่าบอกเขาว่าอยากไปแข่งโกคาร์ทบ้างอะไรเงี้ยเขาบอกว่าโอ๊ยโตขนาดนี้แล้วให้ไปแข่งรถยนต์ได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วเหมือนไปแข่งรถยนต์ก็สนามแรกมีถ้วยกลับบ้านก็เลยหลังจากนั้นก็เลยยาวลากยาวมาถึงตอนนี้เลย ผู้ชายเขาก็อาจจะนิ่งแต่เรื่องความบูเขาต้องได้เยอะกว่าเราอยู่แล้วอะไรเงี้ย คิดว่าถ้าข้อได้เปรียบของผู้หญิงน่าจะเป็นเรื่องความนิ่ง
กำลังใจสำคัญของน้องแคทก็คือคุณพ่อฉกาจ ลีวัฒนาวรากุล ที่ชื่นชอบกีฬาชนิดนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว โดยคุณพ่อได้ติดตามไปดูแลและให้กำลังใจในทุกๆสนามที่น้องแคททำการแข่งขัน รวมถึงคอยให้คำแนะนำและอยู่เคียงข้างน้องแคทเสมอ ไม่ว่าผลการแข่งขันจะแพ้หรือชนะก็ตาม
จริงๆเราจะให้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องสมาธิแล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง ทักษะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องจิตใจแล้วก็ความเป็นตัวของตัวเองมากกว่าครับคือการชนะเนี่ยคือเอาชนะใจตัวเองมากกว่าที่เราต้องไปชนะกับอะไรอะไรทั้งสิ้นนะครับจริงๆเราภูมิใจตั้งแต่เขาชอบกีฬานี้แล้วครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นขอให้เป็นประสบการณ์ของเขาแล้วก็ชีวิตที่ดีของเขาดีกว่าครับครับผม
โอ้ยครอบครัวมีส่วนมากค่ะคือถ้าวันนั้นคุณพ่อไม่สนับสนุนแคทก็คงอาจจะไม่ได้แข่งมาถึงวันนี้เลย คือเขาก็จะให้กำลังใจแล้วก็จะคอยบอกว่าใจเย็นๆนะค่อยๆขับไปเท่าที่ไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปัจจุบันน้องแคทจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเอกการสื่อสารเพื่อการจัดการนวัตกรรม ซึ่งก็ได้นำมาปรับใช้กับการจัดการชีวิต และการเล่นกีฬาของตัวเองได้เป็นอย่างดี ซึ่งในอนาคตหากเธอไม่ได้เป็นนักแข่งแล้ว ก็พร้อมจะสานต่อกิจการผลิตอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์ของครอบครัวต่อไป เพราะอย่างน้อยก็เป็นกิจการเกี่ยวกับรถที่เธอชื่นชอบ ส่วนในการแข่งขัน Thailand Super Series 2016 ที่จังหวัดบุรีรัมย์ น้องแคทที่ขยับขึ้นมาขับในรุ่น Super Production Class B ก็สามารถคว้าแชมป์มาครองได้ในสนามแรก ส่วนสนามที่ 2 ได้อันดับ 4 ซึ่งน้องแคทยืนยันว่าจะนำความผิดพลาดไปปรับปรุงแก้ไข เพื่อคว้าแชมป์ในปีนี้มาครองให้ได้
อายุยังน้อยนะคะ 23 ปีเท่านั้นเองค่ะ